ถ้าคลิปไม่หลุดเราไม่รู้หรอกเขามีเจรจาอย่างนี้ด้วยเหรอ อับอายเขาไปทั่วโลก แล้วที่เขาเรียกร้องอีกคือพวกพ่อพิชิตเราเนี่ยพิชิตชัยมงคลเขาเรียกร้องก็คือว่า ขอให้พ่อแม่พี่น้องมารวมพลังกันหน่อยกัมพูชาเกณฑ์คนเราห้ามคนกูเชื่อแม่งแล้ว แม่งเชื่อแล้วรัฐบาลสกัดกั้นประชาชน เห็นแล้วมันน่า อนาจใจนะครับ พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายแหล่เนี่ย ผู้ภูมิใจไทยเขาออกไปอันเดียว คุณก็มารวมตัวกันอีกอุ้มรัฐบาลแพทองธารอุ้มไม่ไหวแล้วนะครับ อุ้มไม่ไหวมันจะพายตายหาไปด้วยกันหมดเลยเพราะว่าวันนี้คนก็ไม่พอใจในเรื่องนี้อย่าฝืนกระแสเลยครับคนเก่งๆในเมืองไทยยังมีอีกมากผมว่าคนไม่เก่งเนี่ยมีน้อยกว่านะคนเก่งมีมากแต่คนเก่งไม่ได้ทำงานสำนักข่าวอิสราไปช่วยดูหน่อยเพราะภูมิธรรมเนี่ยแกต้องได้รับรางวัลโนเบิลไพรส์ข้อหาแก้ตัวเก่งแก้จนไม่รู้จะอะไรแล้วคนฟังแม่งยังเวียนหัวกระโดดน้ำก่อนเลยบอกกูไม่ไหวแล้วกูฟังไปแล้วกูงงชิบหายหมดมึงพูดอะไรของมึงวะ